คราวที่แล้วนะครับเรามาดูว่าวันไหนที่เป็นวันมิตรนะฮะที่ทำอะไรแล้วก็ ช่วยเหลือกันดีนะครับวันนี้นะครับเรามาดูนะฮะวันที่เป็นศัตรูกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อน หรือเป็นแฟนนะฮะหรือเป็นคู่ สามีนะฮะถ้าอยู่ในวันนี้นะฮะก็มี การทะเลาะกันนะฮะ สูงฮะการเลิกราสูงนะฮะขัดแย้งสูงนะครับนะฮะเขาจะบอกเลยนะครับว่า อาทิตย์ ผิดอังคารนะครับ พุธอันธพาลวิวาทราหู ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู จันทร์กับคูเป็นอริกันนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะวัน อาทิตย์นะฮะกับวันอังคาร เจอกันทีไรก็จะทะเลาะกันนะฮะถ้าเป็นคู่ก็อาจจะมีการหย่าร้างกันสูงนะฮะขัดแย้งนะฮะไม่ลงรอยนะครับนะฮะ ส่วนวันพุธ กับวันราหู วันพุธกลางวันกับพุธกลางคืนนะฮะก็จะมีการขัดแย้งนะฮะทะเลาะกันนะฮะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะฮะอันนี้คือวันศัตรูนะครับ นะฮะ ศุกร์กับเสาร์นะฮะศุกร์กับเสาร์อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้ฮะทะเลาะกันครับนะฮะศุกร์กับเสาร์นะฮะ ถ้าศุกร์กับเสาร์ก็คือเลขหกกับเลขเจ็ดนะฮะ ดาวศุกร์ก็คือเลขหกดาวเสาร์คือเลขเจ็ดนะครับ ส่วนดาวพุธกับดาวราหูก็คือเลขสี่กับเลขแปดนะฮะ ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารก็คือเลขหนึ่งกับเลขสามนะฮะ อีกตัวหนึ่งครับ จันทร์กับคูเป็นอริกันก็คือ เลขสองกับเลขห้าฮะ นะ เป็นอริกันนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะอันนี้คือคู่ศัตรูนะครับเพราะฉะนั้นจะอยู่ด้วยกันลำบากนะมีเรื่องขัดแย้งไม่ลงรอยนะพูดไม่เข้าหู นะฮะลองไปดูนะฮะว่าตรงไหมครับนะฮะส่วนนะครับ เราจะมาดูอีกอีกอันหนึ่งนะฮะก็คือเป็นคู่สมพลนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ คู่นี้นะฮะทำอะไรก็จะรุ่งเรืองฮะไม่ว่าจะเป็นการงานนะฮะคือเพื่อนร่วมงานหรือคู่รักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคู่นี้จะทำให้ชีวิตหรือการงานดีขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะ วันอาทิตย์กับวันศุกร์นะครับคู่นี้นะครับก็จะทำให้ เกื้อหนุนกันนะฮะ ทำให้ ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็อังคารกับวันพุธนะฮะ อังคารกับวันพุธนะฮะอันนี้จะสนับสนุนกันดีนะฮะ แล้วก็ พุธกับเสาร์นะครับ พุธกับเสาร์ ก็จะ โอเคเลยนะครับ พุธกับเสาร์โอเคเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะใครอยู่ใน วัน วันวันวันนี้นะฮะก็จะโอเคมากครับ ก็จะสนับสนุนการงานกันนะฮะดีขึ้นนะฮะทุกอย่างดีขึ้นลงตัวนะฮะใครหาลูกน้องก็จะหาได้ให้ตรงกับวันนี้นะฮะก็จะดีดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้เรามาเรียนรู้กันนะฮะ นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube จิตทิพย์นะฮะแล้วก็ แฟนเพจ จิตทิพย์นะครับนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะฮะใครที่โทรมาดูดวงครับอาจจะไม่ได้รับสายนะครับนะฮะให้ส่งเป็นข้อความมานะฮะแต่ถ้าเกิดใครกลัวว่า คนอื่นรู้ว่ามาดูกับผมก็ส่งในข้อความส่วนตัวมาก็ได้นะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะไปตามตอบให้นะฮะเร็วที่สุดนะครับนะฮะถ้าคนไหนยังไม่ได้ตอบก็รอนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ยุ่งๆอยู่ครับนะฮะเราจะตามตอบให้ท่านเร็วที่สุดนะครับนะครับขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากบอกต่อครับนะฮะขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี หน้าครับ ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ